สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสอีกแล้วค่ะ วันนี้มาทันพอดีคีห้าหนึ่งแปดสาม กำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ จอดในชานชาลาที่สี่ค่ะ เหมือนเมื่อวานที่รถถ่ายให้ดู ออกจากสถานีกรุงเทพ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านต่อหน้าเราพอดีเลยนะคะ สวยมากเลย ชอบเป็นอะไรที่แบบออกจากจุดเริ่มต้นเนี่ยแหละค่ะ สวยมากค่ะ สัญลักษณ์โอคอร์ดด้านหน้าค่ะ ผู้โดยสารยังไม่เต็มรถเท่าไหร่นะคะ สวยจริงๆ ถ่ายตอนเช้าๆสวยมากค่ะ ตอนนี้ไปตรงหอนาฬิกาแล้ว อืม วันนี้ปู่ สี่ศูนย์สองห้า ค่ะ ลากริ้วยาวๆ เข้ามาในชานชาลาที่แปด โห อันนี้ริ้วยาวมากเลยค่ะ มีทั้งเป็น ตู้สินค้าด้วย แล้วก็ตู้โดยสารด้วย มีทั้งตู้ควีนแลนด์ด้วย มาดูตอนปู่ลากออกมาค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ถอยลากเข้าไป เปิดกล้องไม่ทัน น่าจะเอาไปจอดแล้วนะคะ แล้วปู่ก็ลากริ้วที่เหลือออกมา สองแปดหนึ่งกำลังจะออกจากชานชาลาที่ห้าค่ะ แล้วก็มีขบวนพิเศษสินค้าเข้ามาค่ะ ตอนนี้กำลังเข้ามาในชานชาลาที่สิบ ก็เป็นริ้วนี้นะคะ ปู่สี่ศูนย์สองห้าค่ะ ลากเข้ามา เมื่อกี้ไปทิ้งริ้ว ไว้ที่ชานชาลา ที่เจ็ด แล้วก็ถอยออกไปเข้ามาในชานชาลาที่สิบ ออกมาแล้วค่ะ ขบวนที่สองแปดหนึ่ง จอดอยู่ในชานชาลาที่ห้าค่ะ และไล่คีห้าหนึ่งแปดสามออกไป ที่กรุงเทพมืดมากค่ะ แปดโมงแล้วตอนนี้แต่ว่าฟ้าก็ยังมัวอยู่ พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มเลยนะคะ ถ้าใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลที่มีจุด พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆก็ใส่แมสป้องกันตัวเองดีๆค่ะ เป็นรถดีเซลรางค่ะ วันนี้ใช้บริการชานชาลาที่ห้า สวยมาก ฝุ่นขมุกขมัวเลยค่ะ โอ้ ปูสี่ศูนย์สองห้าค่ะ นี่ก็มีรถดีเซลรางอีก เข้ามาในชานชาลาที่ห้า ฟังไม่ทันค่ะว่าเป็นขบวนอะไร ห้าตู้ค่ะ แปดโมงหน่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังมืดอยู่ รถใช้แสงเยอะแล้ว ปูถอยเข้ามาในชานชาลาที่เก้าค่ะ มาดูปู่ถอยริ้วออกถอยริ้วเข้าค่ะวันนี้ กำลังทำขบวนสับเปลี่ยนลากจูงในหัวลำโพงค่ะ โดย สี่ศูนย์สองห้า ริ้วนี้ยาวเลยค่ะ ปู่จะออกมาชานชาลาที่ห้าก็ดีเซลราง ลากคู่ออกไปเลย อยู่หน้าโรงซ่อมใหญ่ค่ะ ก็มีอีก ริ้วหนึ่ง โหการทำขบวนเช้าๆนี้สวยมากเลย ปู่สี่ศูนย์สองห้าจอดนิดนึง รอดีเซลรางหน้าโรงซ่อมใหญ่กำลังเคลียร์อยู่ค่ะ ปู่ก็เลยจอดชะลอ มันมากเลยตอนนี้ เราไม่รู้จะถ่ายขบวนไหนก่อน ปู่สี่ศูนย์สองห้าค่ะ ออกมาแล้ว ลากตู้ออกมา มาดูการทำขบวนสับเปลี่ยนค่ะ ในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง หลังจากที่ส่งทีห้าแล้วก็โห มันมาก ไม่รู้จะถ่ายอันไหนก่อน เช้าเช้าวันเสาร์ที่สิบเอ็ดค่ะ ตั้งแต่เช้าเลย ข้างในโรงซ่อมก็ เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ เจอของดีค่ะทุกคน หลังจากปู่ลากริ้วออกไป นี่ไง นี่ค่ะ ปู่ลากเข้าไปใน ชานชาลาที่เจ็ด แล้วก็หัวจักรกำลังจะตามเข้าไป สี่ห้าหกศูนย์ค่ะ ปู่เอาริ้วไปส่งไว้ที่ชานชาลาที่เจ็ด ริ้วไปฉะเชิงเทราค่ะ สี่ห้าหกศูนย์ก็กำลังจะตามเข้าไป ในชานชาลาที่สี่ก็มีเข้ามาอีกขบวนค่ะ โอ้ สี่สี่หนึ่งเก้าค่ะ เป็นหัวจักรเปล่า สวยมาก ปู่ไปลากเลี้ยว เมื่อกี้นะคะออกมา โหวันนี้สวยมากๆเลย ฟ้าอาจจะมืดหน่อย แต่ความสวยงามนั้น กินขาดเลยค่ะวันนี้ ปู่ไปลากเลี้ยวออกมาให้หัวรถจักรก็ตามมาเช่นเคยค่ะ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไป อันสตอมค่ะ สวยมากเลยคันนี้ สี่สี่หนึ่งห้า วันนี้อันสตอมวิ่งเข้าหัวลำโพง สองสามคันนะคะ โอ้โห วันนี้สุดๆเลย นะคะวันนี้ก็มาดูขบวนที่ห้าหนึ่งแปดสามทำท่องเที่ยว ก็เดี๋ยวตอนเย็นเข้ามาอีกรอบนึงค่ะ อยู่หน้าโรงซ่อมใหญ่ก็มีหัวจักรเยอะแยะเลยวันนี้เช้าเช้า สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องไปละค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ